สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะวันนี้ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ Doctor Green นะคะสวัสดีนะคะก็จะมาแนะนำ Doctor Green นะคะ วันนี้ที่นำมาเนี่ยก็จะเป็นหม้อเพิ่มไฟนะคะพี่เมย์อัตโนมัติรุ่น V-Guard นะคะ ห้า เค วี เอ นะคะ ตัวนี้นะคะพี่เมย์ก็สามารถที่จะรองรับเนี่ยไฟตกต่ำสุดได้ถึง เก้าสิบ โวลต์นะคะ แล้วก็ไฟเกินเนี่ยได้ถึง สามร้อย โวลต์นะคะสำหรับใครที่เจอปัญหานะคะ ไฟตกอยู่นะคะ ตอนช่วงนี้นะคะ ยิ่งหน้าแล้งใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะใช้กับปั๊มนะคะ การเกษตร หรือว่าตั้งไว้ในสวนนะคะ พี่เมย์เจอปัญหาพวกไฟตกใช่ไหมคะ แล้วก็อยู่ปลายสายใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน เป็นสวนนะคะทำเกษตรอะไรพวกนี้ค่ะ ก็สามารถที่จะมาปรึกษากับเราได้นะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะ ใครที่เจอปัญหานะคะ ไฟตก ไฟเกิน ไฟกระชากนะคะ หรือว่าบ้านอยู่ปลายสายนะคะ ลากสายไกลเดินสายไกลนะคะ หรือว่าตอนนี้เนี่ยเจอปัญหาเรื่องปั๊มน้ำไม่ได้นะคะ ปั๊มไหม้นะคะ หรือว่าปั๊มเปิดไม่ติดนะคะ หรือว่าตอนนี้ในอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ ภายในบ้านในสวนหรือว่าเป็นเครื่องมือช่าง หรือว่าอุปกรณ์การเกษตรต่างๆเนี่ยมีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเสียเองตอนแรกก็ตกใจว่าทำไมเสียเองพังเองนะคะน้องเดียจริงๆแล้วมันไม่ได้เสียเองนะคะ เพราะว่ามันเป็นที่ไฟตกนะคะ เวลาไฟตกไฟกระชากอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นพวกอ่ะอาจจะเป็นพวกสว่านนะคะ หรือว่าจะเป็นหินเจียอย่างเงี้ย ถ้าเจอแบบไฟตกมากๆเนี่ยนะคะ มันก็อาจจะเสียได้ หรือว่าถ้าเราเชื่อมอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเวลาเราเชื่อมแบบมันเชื่อมไม่ติดใช่ไหมคะ มันจะทำให้อ่ามีปัญหาในเรื่องอ่าการส่งงานหรือว่าการทำงานใช่ไหมคะ แบบนี้เนี่ยอ่าไฟเขาเรียกว่าไฟตกนะคะ ที่มันเชื่อมไม่ติดหรือว่าเชื่อมไม่ค่อยได้อย่างเงี้ย แนะนำว่าต้องมีเครื่องกันไฟตกด้วยนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยยังนึกภาพแบบว่าไฟตกเนี่ยเป็นยังไงนะคะอาสามารถที่จะสังเกตได้ก็คือหลอดไฟที่บ้านนะคะน้องเดีย
ใช่ค่ะ
อ่าถ้าหลอดไฟเนี่ยคือเวลาที่ไฟตกนะคะ ไฟเกินไฟกระชากมาเนี่ยหลอดไฟมันจะกระพริบถี่กระพริบรัวนะคะ เหมือนว่าอารมณ์เหมือนบ้านผีสิงนะคะ สังเกตแบบนี้ได้เลยนะคะน้องเดียว่า คือตอนนี้เนี่ยคือมันมีกระพริบเหมือนมันจะมีพลังงานบางอย่างแต่จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่นะคะ มันแปลเอ่อมันแปลว่าไฟมันตกอยู่นะคะ แนะนำว่าต้องมีเครื่องกันไฟตกนะคะ บ้านเราเนี่ยมาหลอดไฟมันก็จะไม่กระพริบนะคะ ปั๊มน้ำก็จะกลับมาทำงานได้ แอร์ก็จะกลับมาเย็นนะคะ พวกตู้เชื่อมหินเจียเนี่ยก็จะกลับมาทำงานได้อย่างเต็มที่แล้วก็เต็มประสิทธิภาพค่ะ
ใช่ค่ะ ก็พูดถึงปัญหาไฟตกนะคะพี่เมย์มันก็กระทบต่อธุรกิจเราเนี่ยเยอะเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่น
ค่ะ
ใครที่ทำเป็นพวกบ้านพักใช่ไหมคะ หรือว่ารีสอร์ทโฮมสเตย์นะคะ แล้วก็อยู่ปลายสายใช่ไหมคะพี่เมย์
อืม ใช่ค่ะ
อันนี้เนี่ยก็คือกระทบต่อธุรกิจนะคะ อย่างเช่นช่วงที่ลูกค้าเนี่ยกำลังเข้าเยอะเลยใช่ไหมคะ หน้าร้อน
อืม
หยุดยาวใช่ไหมคะ วันสงกรานต์ละกันนะคะพี่เมย์
ค่ะ
แอร์เปิดไม่ได้ค่ะ เพราะว่าไฟตกนะคะ อันนี้เนี่ยก็ทำให้ เอ่อกระทบต่อธุรกิจนะคะทำให้แบบลูกค้าที่มาพักผ่อนเนี่ยพักผ่อนได้ไม่เต็มที่นะคะ เพราะว่าเนื่องจากหน้าร้อนเนี่ยก็ลูกค้าหลายท่านเนี่ยมาพักผ่อนก็ต้องการแบบแอร์เย็นๆใช่ไหมคะพี่เมย์แต่อันนี้คือเปิดแอร์ไม่ได้ใช่ไหมคะบางที่เนี่ยก็คือแอร์พังแอร์เสียนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเจอกับปัญหาไฟตกบ่อยๆนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยวิธีแก้ไขเนี่ยก็คือไม่ยากนะคะ แล้วก็อยากให้แบบทุกคนเนี่ยทำความเข้าใจด้วยนะคะ ว่าปัญหาไฟตกเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะพี่เมย์เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีเป็นหม้อเพิ่มไฟนะคะ หรือว่า stabilizer นะคะ เอ วี เอส เอ วี อาร์ นะคะ หม้อดึงไฟนะคะที่จะช่วยนะคะทำให้แบบพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยที่เจอปัญหาไฟตกเนี่ยกลับมาใช้งานได้อย่างปกตินะคะ แล้วก็เสถียรมากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยต้องบอกก่อนแล้วกันนะคะว่าเครื่องกันไฟตก Dr.Green นะคะ เป็นรุ่นที่รองรับไฟตกต่ำสุดในตลาดแล้วนะคะ แล้วก็ปรับไฟไวนะคะ เพิ่มไฟเร็วนะคะ เหมาะมากนะคะที่ใครที่อยู่ปลายสายหรือว่าตอนนี้ใครที่บอกว่าเจอไฟตกมากๆเลยนะคะ บอกว่าช่วงกลางวันเนี่ยหรือว่าตั้งแต่เช้ามาเนี่ยกลางวันเนี่ยคือใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยได้เต็มที่เลยปกตินะคะ แต่พอตอนเย็นเนี่ย บอกงงมากเลยทำไมเปิดแอร์ไม่ได้
ใช่ค่ะ
อ่าหรือเปิดปั๊มน้ำไม่ได้นะคะ เปิดได้หรือว่าบางครั้งเนี่ย เปิดปุ๊บมันตัดเลยนะคะ ถ้าแบบนี้เนี่ยแสดงว่าไฟไม่พอหรือว่าไฟตกนะคะ ควรที่จะต้องมีเครื่องกันไฟตกนะคะ หรือว่าใครที่บอกว่าตอนนี้เนี่ย เปิดแอร์ แอร์ไม่เย็น แอร์ไม่ฉ่ำ ไม่มีความเย็นมีแต่ลมร้อนออกมา อากาศข้างนอกก็ร้อนแล้ว เข้ามาในบ้านก็ร้อนอีกนะคะ เพราะว่าไฟไม่พอนะคะ ถ้าถ้าเป็นแบบนี้มากๆเนี่ยนะคะ แนะนำว่าแอร์จะพัง อ่าเพราะว่ามันเหมือนแบบไฟไม่พอแล้วมันก็ฝืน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 นะคะ
ใช่ค่ะ
แบบนี้เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะพังนะคะ แนะนำว่าต้องมีเครื่องกันไฟตกสำหรับแอร์เพื่อที่จะให้มันเนี่ยดึงไฟเข้ามานะคะ เพื่อที่จะทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าหรือว่าแอร์เนี่ยทำงานได้อย่างเต็มที่แล้วก็เสถียรนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าถ้าบ้านเราไฟตก ไฟเกินไฟกระชาก ถ้าเรารู้ตัวแล้วเนี่ยเราควรที่จะต้องมีเครื่องกันไฟตกนะคะ ไม่ใช่ว่าจะปล่อยว่าเออไฟตกแล้วแบบช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบช่างมันไม่ได้นะคะ เราต้องมีเครื่องกันไฟตกไว้ที่บ้านสักตัวหนึ่งเนี่ยเพื่อที่จะป้องกันนะคะ ไม่ให้อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านเนี่ยมันเสียหายหรือว่าพังนะคะ เพราะว่าถ้ามันเสียหายไปแล้วหรือว่าพังไปแล้วเนี่ย เราต้องซื้อใหม่ทันทีเลย ถูกต้องไหมคะน้องเดียเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ ถ้าเอาไปซ่อมแล้วเนี่ยมันก็กลับมาเหมือนเดิม เพราะว่าบ้านเราไฟตกเหมือนเดิมนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เนี่ยก็จะทำให้แบบเราเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มด้วยนะคะพี่เมย์เพราะว่าบางคนอย่างที่พี่เมย์บอกนะคะว่าไม่เป็นไรนะคะไฟตกเนี่ยเจอไม่แบบอาจจะเจอไม่บ่อยใช่ไหมคะเจอเป็นบางครั้งบางคราวแบบบางช่วงใช่ไหมคะไม่ได้ตกตลอดแต่ว่ามันจะทำให้อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็คือพังได้นะคะแล้วก็เสียหายได้เพราะว่าหลายคนเนี่ยที่มานะคะก็คือกว่ากว่าจะมาแบบ
ใช่ค่ะ อืม
ติดตั้งเป็นหม้อเพิ่มไฟของเรานะคะพี่เมย์ก็คือแอร์เนี่ยก็คือเสียพังไปประมาณ
ค่ะ
สองถึงสาม ตัวได้แล้วนะคะ
อืมใช่ค่ะ
ก็เลยต้องมีเป็นหม้อเพิ่มไฟของเรานะคะ ถือซะว่าแบบเป็นตัวยืดอายุการใช้งานนะคะ เป็นพวกอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ ไม่ว่าจะควบคุมเฉพาะจุดนะคะพี่เมย์แบบควบคุมสำหรับแอร์เนี่ยของ Dr.Green ก็มีนะคะ หรือว่าจะควบคุมทางบ้านนะคะอันนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยมีหลายรุ่นแล้วก็มีหลายขนาดนะคะ มีตั้งแต่เป็นหม้อเพิ่มไฟสำหรับแอร์นะคะ หรือว่าจะเป็นพวก ห้า เค วี เอ นะคะ สิบ เค ยี่สิบ เค หรือว่า สามสิบ เค นะคะ ไปจนถึงแบบรุ่นใหญ่อุตสาหกรรมนะคะ ไฟหนึ่งเฟสหรือว่าไฟสามเฟสนะคะ แล้วก็จริงๆเนี่ย V-Guard ตัวนี้นะคะพี่เมย์แบบคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งก็คือระบายความร้อนแบบเป็นธรรมชาติใช่ไหมคะอันนี้เนี่ยก็คือจะช่วยในการเรื่องของการประหยัดไฟใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีโหลดแฝงนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็คือมีรีเลย์ขนาดใหญ่ด้วยใช่ไหมคะทำงานเนี่ยก็คือปรับไฟเร็วนะคะแล้วก็ใช้งานได้ทนทานแล้วก็คุ้มค่ามากด้วย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องเอ่อมาตรฐานรองรับตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ ทั้ง ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง นะคะ หรือว่าเป็น ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง ใช่ไหมคะพี่เมย์
ค่ะ
แล้วก็เป็นมาตรฐาน ซี อี นะคะ ในเรื่องด้านของความปลอดภัยเนี่ย อันนี้ก็คือไว้ใจได้เลยนะคะ กับหม้อเพิ่มไฟของ Dr.Green นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับใครเนี่ย ตอนนี้ก็คือบอกว่าอยากจะเข้าโครงการหรือว่างานอะไรเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะปรึกษาเราได้นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยทั้งออกบิลกำกับภาษีได้ แล้วก็มีมาตรฐานรองรับด้วยนะคะ เข้างานได้สบายอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยติดตั้งก็ไม่ยากนะคะ เพราะว่าด้านในกล่องเนี่ยเราจะมีแผนภาพการเชื่อมต่อนะคะ จริงๆเนี่ยใครๆเนี่ยเห็นเครื่องเราเนี่ยนะคะ ก็บอกว่าติดตั้งง่ายนะคะ เพราะว่าด้านด้านหลังเครื่องเนี่ยมันจะเขียนบอกทุกอย่างเลยว่าเป็นไฟเข้าเป็นไฟออกนะคะ แล้วก็จะมีช่องบอกนะคะว่าเป็นสายลายนะคะ สายนิวตันสายดินคือบอกหมดเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ Dr.Green เนี่ยทำไมถึงขายดีที่สุดก็เพราะว่าเราเนี่ยจะมีเบรกเกอร์นะคะ ที่เป็น stabilizer แล้วก็บายพาสเนี่ยอยู่ในตัวเครื่องนะคะ โดยที่ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องไปทำเพิ่มนะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าบอกว่าต้องไปทำเพิ่มนะคะ เพราะว่า stabilizer เนี่ยลูกค้าบอกคุณฉันต้องไปทำเพิ่มบายพาสก็ต้องไปทำเพิ่มนะคะ แต่ว่าถ้ามาที่เราเนี่ยไม่ต้องทำเพิ่มนะคะ จะมีไว้ในตัวเครื่องเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะเบรกเกอร์เนี่ยนะคะ ก็มีมาตรฐานรองรับเหมือนกันค่ะ จากโรงงานผู้ผลิตเลยนะคะ ลูกค้าคือแบบสบายใจได้ในเรื่องความปลอดภัยเรื่องการใช้งานนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังตามหาหรือว่ามองหาเครื่องกันไฟตกนะคะ จะเอาไปใช้ในบ้านก็ดีนะคะ หรือว่าจะไปใช้ในสวนนะคะ หรือว่าจะเอาไปใช้นะคะแบบคุมนะคะ ที่แบบเอ่อ
บ้านพัก
เอ่อบ้านพัก
โฮมสเตย์
บ้านพักโฮมสเตย์อะไรเงี้ยก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกคำถามนึงค่ะพี่เมย์นี่ก็ถามมาเยอะเหมือนกันนะคะ ก็คือว่าหม้อเพิ่มไฟของเราเนี่ยสามารถที่จะเปิดได้แบบตลอดเลยหรือเปล่าคะ
ค่ะ อันนี้สามารถที่จะเปิดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เพราะว่า มันเกิดมาต้องบอกว่าเกิดมาเพื่อที่จะใช้งานนะคะ เพราะว่าคือต้องบอกก่อนนะคะน้องเดียวว่ามันทนนะคะ ใช้งานดีนะคะ มีมาตรฐานรองรับนะคะ ระบายความร้อนแบบธรรมชาติได้ เพราะอะไรคะหม้อแปลงใหญ่ขดลวดเต็ม อืมและที่สำคัญนะคะ วัตต์เต็มแอมป์เต็มนะคะ ซื้อไปเนี่ยเงินไม่หายอย่างแน่นอนนะคะ และที่สำคัญนะคะสำหรับใครเนี่ยที่กำลังตามหาอยู่ต้องมาที่drgreen กับเครื่องกันไฟตกนะคะหม้อเพิ่มไฟหรือว่าเครื่องแก้ไฟตก หรือว่าเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ และที่สำคัญเนี่ยสามารถที่จะใช้กับเครื่องปั่นไฟได้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะก็สำหรับใครนะคะในตอนนี้ที่แบบลังเลใจนะคะยังเลือกไม่ถูกว่าจะซื้อที่ไหนดีนะคะวันนี้เนี่ยเราก็มาบอกกันแล้วนะคะว่าหม้อเพิ่มไฟของdrgreenเนี่ยมีคุณสมบัติเด่นแล้วก็คุณสมบัติดียังไงบ้างและที่สำคัญเนี่ยมาตรฐานของเราเนี่ยก็มีครบพร้อมนะคะในเรื่องของด้านความปลอดภัยเนี่ยทุกคนก็แบบไม่ต้องห่วงเลยนะคะพี่เมย์แบบไม่ต้องกังวลใจนะคะว่าถ้าเกิดแบบสั่งซื้อของเราไปเนี่ยจะมีปัญหาที่หลังหรือเปล่านะคะอันนี้ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าของเรามีรับประกันสินค้าให้ด้วยนะคะหนึ่งปีเต็มนะคะส่วนช่องทางการสั่งซื้อนะคะก็สามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทางเอ่อ
ใช่หนึ่งปี
Lazada ใช่ไหมคะพี่เมย์ Shopee
ใช่ค่ะ Shopee
ไลน์ Shop นะคะหรือว่าจะโทรตรงมาก็ได้นะคะพี่เมย์ที่เบอร์
ใช่ค่ะ
ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง สาม หก หก นะคะหรือว่าเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง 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 เก้า นะคะก็จะมีทั้งพี่เมย์แล้วก็เดียนะคะที่คอยให้คำปรึกษานะคะแบบโทรมาคุยกันก่อนก็ได้ปรึกษากันก่อนก็ได้นะคะว่าที่บ้านเนี่ยต้องการที่จะใช้กับเครื่องมืออุปกรณ์ในสวนนะคะหรือว่าต้องการควบคุมเฉพาะจุดใช่ไหมคะมีแอร์กี่ตัวกี่ บี ที ยู ใช่ไหมคะต้องการใช้กับตู้เย็นทีวีหม้อหุงข้าวนะคะอุปกรณ์เครื่องมือช่างก็ปรึกษาเราก่อนก็ได้นะคะแบบไฟตกเท่าไหร่นะคะแล้วก็ต้องการที่จะได้เป็นแบบ ห้า เค สิบ เค หรือว่า ยี่สิบ เค เนี่ยก็สามารถที่จะพูดคุยแล้วก็ปรึกษากับเราก่อนก็ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ หรือว่าคือต้องบอกก่อนนะคะว่าเน้นให้เข้ามาคุยกันนะคะ ว่าจะไปใช้กับอะไรใช้ที่ไหนนะคะ แล้วก็ไฟตกเท่าไหร่นะคะ เข้ามาคุยกันก่อนปรึกษาก่อนนะคะ เพราะว่าจะเน้นว่าให้เข้ามาคุยกันก่อนปรึกษาก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาที่จะไปใช้งานนะคะ หรือว่าลูกค้าจะต้องการเอาไปใช้กับอะไรเนี่ย หรือว่าถ้าภาษาชาวบ้านเนี่ยนะคะน้องเดียเขาจะเรียกว่ามาทะเลาะกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะซื้อแล้วกันนะคะ ว่าเออมันเป็นอย่างนี้นะ การทำงานแบบนี้รองรับไฟตกต่ำสุดอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่น V-Guard ห้าเค เนี่ยรองรับไฟตกต่ำสุด เก้าสิบ โวลต์นะคะ แล้วก็ไฟเกินเนี่ยรองรับได้สูงสุดเลยนะคะ สามร้อย โวลต์นะคะ ปรับและเพิ่มไฟเนี่ยอัตโนมัตินะคะ อัตโนมัติแท้ด้วยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปตั้งค่าเลือกโหลดเลือกรีเลย์ด้วยนะคะ การทำงานคือง่ายมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะก็สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะแล้วก็กำลังมองหาอยู่นะคะทั้งเป็นหม้อเพิ่มไฟอัตโนมัตินะคะไม่ว่าจะเป็น ห้า เค สิบ เค นะคะ หรือว่าควบคุมเฉพาะจุดนะคะ มีหลายรุ่นให้เลือกด้วยกันนะคะ ก็สามารถที่จะทักเข้ามาปรึกษาได้นะคะ พี่เมย์ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook ก็ได้นะคะ ทาง ไลน์ของเราก็ได้นะคะ หรือว่าจะโทรตรงก็ได้ หรือใครอยากเข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถที่จะเข้าไปรับชมรับฟังนะคะ ผ่านทางช่องทางพวก YouTube นะคะ Doctor Green Channel นะคะ แล้วก็เป็นเพจของ Doctor Green นะคะ ในทาง Facebook นะคะ หรือว่าจะในช่องทาง TikTok ก็สามารถที่จะเข้าไปรับชมแล้วก็รับฟังได้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยพี่เมย์แล้วก็เดียนะคะ ก็สาเอ่อก็ขอฝากเป็นหม้อเพิ่มไฟอัตโนมัติของ Doctor Green ไว้ด้วยนะคะ ของเราเนี่ยก็จะเป็นเอ่ออินเดียแท้นะคะ วัตต์เต็มแอมป์เต็มนะคะหม้อเพิ่มไฟของเราก็คือไว้ใจได้เลยนะคะ ว่าซื้อไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ พบกับเราได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ